ไปต่อ อันนี้เร็ว
มันใส่ชุดแล้ว
เอาเหรอ
ทุกคนใส่ชุดหมดแล้ว
ไม่ให้ดูชุด ให้ดูแค่หน้า อัพโหลด พี่โต เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่าเพิ่ง
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้เห็นต้าอู่คนเดียวนะครับทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ
เห็นลินดาได้อยู่
นิสาฮัลโหล
ใช่ inner เป็นต่อ
เจล วันนี้เร็ว
แต่งหน้าแล้วปะ
เป็นไรอะ
เอาครึ่งเดียวเอาครึ่งเดียวพอ
ลิซ่าแบ็คพิงคืออะไรเอ่ย หล่อว่ะเจล
ครึ่งเดียว
ครึ่งไม่หมายถึงไม่ครึ่งเดียวแปลกๆไม่ต้องครึ่งเดียว แกต้องติดสติกเกอร์ด้วยเหรอ
ใช่
แฟงยังมีอะไรไอเจลยา เอ้ยหล่อว่ะอันนี้คือคิ้วอะไรอ่ะ
ไม่ ฮะ
อัศนีบาทเหรอ
อัศนีบาท
ทำไมไม่เอาอัศนีดอลลาร์วะ
อยากมีอัศนีวสันต์ไงดีครับพี่
ไม่ใช่
เฮ้ย อุ้ยแรงมากลินดาช่วยด้วย
สติกเกอร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีใครจะมาหาพี่อู๋ไหม last one รอกันอยู่นะ last one is waiting for you นะ ทำผมทรงอะไรดีครับ ทำผมทรงอะไรครับลินดาวันนี้
เป็นกล่องสุ่มค่ะ
จับอันไหนขึ้นก็เอาอันนั้น
แสดงว่าผม
เฮ้ยพี่สาย อุ้ยหล่อจังเลยนี่ โคตรบอย
ไม่ใช่
สลายยังมีกิมแมง เย้ ใส่หมวกจะทำผมยังไงทำได้พี่ลินดาทำได้พี่ลินดาใส่หมวกทำผมได้พี่ลินดาเก่งมาก เราลง2:15ใช่ ใช่ป่ะโอ้โหเหลือชั่วโมงนึงอะ
เอาอะไรนะโดรนใช่ไหมเดี๋ยวพี่มา
ผมขอโดนครับพี่โฟน
โดรนนะโอเคเดี๋ยวไปดูให้
ไม่เจอใครเลย เจลหล่อมากโห ชุดแม่งขาวผ่อง ยองใหญ่ แกจะใส่สีอื่นเหรอ ผมมีความลับจะมาเล่าให้ทุกคนฟังทุกคน
อะไรไหมพี่
ผมจะเล่าเรื่องความลับของเจลเลอร์ให้ฟัง
ข้าวอะไรใช่ไหม
ช่วงความลับดารากดส่งประวานมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อันนี้นั่นไงที่เสียงทายฉันสั่งวันก่อนอ่ะอยู่ชั้น แถวๆ
เล่าของใครดี
ชาปั่นปะเขาเรียกว่าอะไรนะการ
What is your new countdown? Sleep at home ครับ Sleep at home. Don't go anywhere ละ
การดีนั่นมัน
อยากจะเจอเนื้อ
ตัวคนเดียวจะเอาตัวไม่รอดเลย
ของอูเหรอครับ ของอู As advanced new happy new you know you have to say happy new year in a new year okay? ตัว什么呀ชินเจ้า พี่อู๋ทำอะไรพี่อู๋ทำผมครับพี่อู๋ไม่ได้ทำผมพี่อู๋ทำเฉยๆคนทำผมคือลินดา รอแล้ว English please. Hello everyone. อ๋อชินเจ้า เออ
แม่มีแผนไปต่างประเทศปะเนี่ย
Happy New You.
จะแพ้ละ
Hello Argentina. 真的可爱โอ้ ขอบคุณครับ ขอเลขหน่อย14เฮ้ยผมซื้อหวยไปปะใช่
ฉันเช่าหอด้วยนะเหลือด้วยนะ
อ๋อแต่ถ้าอยู่ที่นู่นใช่ไหมข้าวก็มี มี
เจอพี่อู๋ที่ท่าช้างด้วยค่ะ พี่อู๋ไม่ได้ไปท่าช้างเลยน้อง อุ้ยขอบคุณครับ เฮ้ย แต่พี่อู๋ไม่เคยไปท่าช้างเฮ้ยอะไรอ่ะ ขอบคุณครับ แต่ว่าขอพี่อู๋ไม่ได้ไปท่าช้างนะครับ ปีนี้ไม่เคยเข้าท่าช้างเลยแม้แต่ครั้งเดียว อาจจะผิดคนนะ
ที่นี่มี
ปีนี้ถูกหนึ่งรอบครับ ถูกหนึ่งรอบ
เนี่ยคืนนี้ต้องไป
ฮาเลยอ่ะ เจอพี่อู๋ที่ท่าช้าง อยู่จอร์เจีย I'm ต้าอู๋ I'm not Georgian นะ หุยไดมอนด์คนหล่ออ่ะ Speak English. Hello. แซวน้อง แต่มอนหล่อจริง มอนหล่อจริง ส่วนคนที่หล่อกว่ายังแต่งหน้าอยู่ไม่เสร็จเลย
หาอันนี้ให้หน่อยดิ
Mabuhay see you ลองฟิลเตอร์อะไรนะ อะไรคือตัวนี้ปะ อะไรอ่ะ นี่คืออะไร น่าเกลียดอะลินดา
เป็นตัวนี้ เป็นซาก
อันนี้บวมโซเดียมปะเนี่ย อันนี้เหมาะกับลินดามาก โคตรเท่
ได้
อินโดนีเซีย Got in and I had a little just to get that no we wow we that's what we wow we got it had a had a lulu just to get the ขึ้นเลยได้ไหม เดี๋ยวมันเหมือน last one หูหล่อขึ้นเลย ยา ครับผม ทำไมเธอทั้งสวยทั้งหล่อ ใคร นี่เหรอ
ไม่ใช่ เอาพี่อู
bye bye see you นะ see you นะชายัง That's not we wow we that's not we wow we Go to get a Honolulu just to get the that no we wow we it's gonna wow we love you baby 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 อ่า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  วุ่นวายมากข้างหลัง นี่คือบรรยากาศที่คิดถึงนะครับ ของ last one เจอกันคืนนี้ครับทุกคน Thank you thank you thank you everyone thank you everyone ไม่เห็นใครแน่นอนอยู่อย่างนี้ Just to get that that's all we wow we and now we wow we Good morning Bye bye No เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์วาสนาผู้ใดนี่หมายถึงคนนี้เหรอ Just one hi hello คืออะไรยาบลู โอไลน์ละ ยังไม่ไปก็ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เดมอนหล่อว่ะ เอาหน้ามาทักทายหน่อยดิ อย่าให้เห็นชุดนะ เอาแค่หน้านะ
สวัสดีครับ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แค่นี้
เฮ้ย แต่มีหนวดเห็น
มันหนวดอะไรเนี่ย
นี่มีหนวดด้วยไง
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
แม้ว่าเปิดตาไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เปิดตามาแล้วจะทุกคนจะตกหลุมรัก ตกหลุมรักเข้าใจปะ
เดี๋ยวมันจะ เร็วเกิน
อย่าดื้อนะรู้ป่ะปีใหม่แล้วอ่ะ เข้าใจป่ะ อย่าดื้อ ปีใหม่แล้วอ่ะ ทำตัวดีๆนะทุกคน เดี๋ยวโดนดุนะ Love you
เดี๋ยวลองดูก่อน โดนลูก
baby โอเคป่ะ เดี๋ยวเราทำโทษนะ ถ้าดื้ออะ ใช่ไหมลินดา เราจะฟาดก้น
ตามนี้นะ ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ไม่ เดี๋ยวดูดิหนึ่งสองสามโอเค โอเค โอเค โอเค
ช่วงพูดคุยพูดคุยตรงนี้ โอเค ไป
baby bye bye see you.